ห่วย
มันคือจะลูกหน่อยแต่เคสวะนี่นะ
ผมมาเคส ให้บ้านอะไรสัก
เออ บักม่วง
มะม่วง
มะม่วง
บักเขือ
มะเขือ
มะเขือ
บักแข้ง
มะเขือพวง
มะเข่ง
บักเขือเขือ
มะเขือเทศ
มะเขือคือ
เอา กล้วย
กล้วย
โกย
เอาขันห้าวางสิได้บัดที่นี่
ได้เลย
ตัดต้นกล้วยเอายางกล้วยมาท่าหัวเขา ยางกล้วยย่อยโยดโยด โคราช
กูนี่
เออ
ตัดอย่างโกย เอาอย่าง
เดี๋ยว โกยนี่มันภาษาภูไทยนะ
เอากูลุยสวนมึงเหรอ
อ่า
แม่มึงก็ยืนไกลๆกูได้ที่ไหน ตัดยางกล้วย เอายางกล้วย
เดี๋ยว ตัดจากกล้วยแม่มึงยังเด็ก ตัดต้นกล้วย โอ้ย
ตัดต้นกล้วยเอายางกล้วยมาทาหัวเขา
เออ
ยางกล้วยย่อยปกปก
ย่อยโยดโยดไหม
เอาบ้านกูเรียกปกปกเนาะ โคราชเนี่ย
ผู้ไทยได้สั
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย มาทาหัวโคย
เอากูติดตบปากจังหวัดนครเนี่ย
ฮัลโหล
คนนั่งเยอะแยะมึงไปค่อยๆค่อยๆกันเลยเนี่ย
ไม่งูพี่เลยเนาะภาษาบ้านค่อย หัวโคยนี่
หัวเขาเนี่ย
เออ
หัวโคย
หัวโคย
โอ้
สร้างไว้ตัดต้นโกยเอาอย่างโกยมาท่าหัวโคย อย่างโกยยอโยดโยด
แหมไม่น่าหรอก
ไม่เอา
วันนี้ยายลงรถทัวร์มายายรู้สึกว่าเจ็บหัวโค